สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ PJ Handmade จะมาสอนทำสายคล้องมือถือนะคะ วิธีทำก็ง่ายอุปกรณ์ไม่เยอะนะทำตามได้เลย ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปชมวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้ก็คือเอ็นร้อยลูกปัดนะคะ และก็กรรไกรนะคะ อันนี้ก็คีมค่ะ จะใช้2อันก็ได้นะคะ ลูกปัดนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้จะทำแบบง่ายๆให้ดูก่อนค่ะ ตัวปิดปมนะคะ ตัวปิดปม แล้วก็ใช้ตัวปิดปมแล้วก็ต้องมีสต็อปเปอร์นะ และที่สำคัญเลย เป็นตัวสายห้อยนะคะสำหรับ งานพวงกุญแจหรือสายคล้องโทรศัพท์โดยเฉพาะเลยนะคะ เริ่มจากการตัดเส้นเอ็นนะ ให้ได้ความยาวประมาณ30 เซนเนาะ เผื่อความยาวเอาไว้เราจะได้ร้อยลูกปัดได้ง่ายค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ ก็ ในคลิปนี้ก็จะทำแบบง่ายๆ ให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะนะ คือ เอาแบบเรียบๆเนาะ เพื่อให้ดูก่อนว่าการทำมันประมาณไหนนะ แบบในคลิปนี้ก็จะมีลูกปัดตกแต่งเป็นรูปหัวใจนะคะ เพื่อนๆลองดูให้ดีๆนะคะ เดี๋ยว ถ้าเราร้อยไม่ถูกเนี่ยจะทำให้หัวใจมันกลับหัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดูวิธี ดูการร้อยของเราให้ดีนะคะ ไหนดูซิว่าเราได้ความยาวที่เราต้องการหรือยังนะ ถ้ายังเราก็ร้อยต่อไปเลยค่ะ เมื่อได้ความยาวตามต้องการแล้วก็รวบเอ็นทั้งสองให้เข้าหากันนะคะ แล้วก็ใช้ลูกปัด 1 เม็ดนะคะ ร้อยเข้าไปเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะรวบแล้วก็ใส่ตัวปิดปมได้เลยนะคะ หรือจะทำตามคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ใส่ตัวปิดปมลงไป และก็ใช้ตัว stopper นะ ร้อยลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อล็อกนะคะ ตัวลูกปัดไม่ให้เลื่อนนะคะ ใส่ไปแล้วก็ดึงนะคะ พยายามดึงให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ใช้คีมบีบนะคะ ให้แบน ทีนี้เราก็ล็อกลูกปัดไว้กับเส้นเอ็นได้แล้วนะคะ ดึงก็แน่นแล้ว แล้วก็ตัดค่ะ จากนั้นก็ใช้คีมบีบตัวปิดปมให้ประกบกันแน่นๆเลยนะคะ ทีนี้ก็นำตัวสายคล้องนะคะ มาประกอบกันเลยค่ะ นะ เราจะใช้คีมนะ ง้างตัวห่วงเนี่ยให้มัน อ้าออกสักนิดนึงนะ แล้วก็คล้องไปในตัวปิดปมนี้เลย มันจะมีห่วงอยู่นะคะ ก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใช้คีมนะคะ บีบให้เข้าหากันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นสายคล้องมือถือไปเรียบร้อยเลยจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปสอนทำสายคล้องมือถือนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PJ Handmade ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ